จันม wow. ีนิววันว้าวอมันใหญ่ลคันใหญ่อยู่นะคันใหญ่อยู่นะดูตะคองส,ส,สารภาพสิสารภาพมาเดี๋ยวนี้นาาอกกกจย น้องชอบไหมคใหม่ทีู่แล้วชอบไหมคะชอบไหมคะ,มคะลูกชอบไหมแอ,อแก้มให้มาเห็นไปขึ้น,ข,น,ข,นขึ้นพันสายลูกเล่ยไงอุย้ยมีกา้า ได้ด้วยแ่ันสวยเละเดี๋ยวคันนู้นไปแวะกุไทยอือน่ารักดีนะเออตตา้องม่งสกปรเลยไม่ยม่ไอะไเยจมฟู I hope you guys do you.